ป่นปลาซาบะจ้ะพี่น้องวันนี้ ต้มเสร็จแล้วจ้ะ แจ่วปลาซาบะ เนียน เนียนหมักพริกก่อนพี่น้อง กระเด็นเข้าตาเด้อพี่น้องไอ้ลบเด้อลบเด้อ ต้มเอาเนาะ พริกเนียนเสร็จแล้วก็เอาปลาลงจ้ะพี่น้อง
เตียงแล้วก็ใช้มันตกอ่ะ
ยันบ่เผ็ดพี่น้อง
ตกปลาเนี่ยโอ้โห
พริกป่นใส่ ไม่รู้ ใส่น้ำพี่น้อง ใส่น้ำใส่ผักเรียบร้อย ซิมรสก่อนนะพี่น้อง ซิมรสก่อนแซ่บหรือยัง อืม แซ่บแล้ว เพราะว่าเราปรุงรสตอนต้มแล้วไงจ๊ะ อร่อยชื่นใจ ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำมะนาว แก้คาว เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ป่นปลาซาบะของเรา แล้วก็ตำลึง ตำลึงหนึ่งเนาะจ้ะหมักแตง ผัก อันนี้ต้มจ้ะ ต้มปลาซาบะ มาเด้อจ้ะเด้อ กับข้าวเหนียวกระติบหนึ่งกับบ่อิ่ม ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย